สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วสำหรับช่อง Krit Bad Blood Channel นะฮะวันนี้เนี่ยเราก็จะเข้าซีรีส์ใหม่ของช่องนี้ครับนั่นก็คือของถูกสู้กับของแพงนะฮะซึ่งวันนี้ผมได้ไปซื้อของชิ้นชิ้นหนึ่งมาครับซึ่งก็ไม่ค่อยแพงมากนะฮะแต่ก็รู้สึกว่ามันแพงเหมือนกัน เอ๊ะ
Really, nigga?
ยังไงวะวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบน้ำถูกแล้วก็น้ำแพงนะฮะโดยของถูกก็จะเป็นน้ำสิงห์นะฮะที่ผมซื้อมาประมาณขวดใหญ่นี่เก้าบาทนะฮะแต่ถ้าขวดห้าร้อยมิลลิลิตรก็จะเป็นเจ็ดบาทส่วนน้ำแพงนะครับนั่นก็คือ ทาดา นี่ครับน้ำแพงนะฮะเป็นห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแน่แพงมาก เออ ซึ่งมันก็จะเป็นน้ำที่แพงที่สุดในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพราะว่าผมไปเดินมาแล้วก็ เออไปซื้อมานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามารีวิวน้ำแพงก่อนนะฮะซึ่งน้ำแพงเนี่ย ขวดมันแบบดูดีมากนะครับซึ่งถ้าผมเอามีดมาเนี่ย เห็นไหมฮะแบบ มันใช้วัสดุอะไรก็ไม่รู้นะครับเหล็กก็ไม่ใช่นะครับสแตนเลสก็คงไม่เชิงนะซึ่งตรงฝามันครับ นี่มันเป็นเหมือนกับฝาเบียร์นะฮะ ซึ่งหมายความว่าถ้าสมมติผมเปิดเนี่ยมันควรจะกินให้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมากินกันนะฮะที่ผมอ่านมาเนี่ยมันเป็นน้ำแร่นะครับ นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับว้าว ฝรั่งเศสเลยนะเว้ย อันแรกเดี๋ยวผมจะกินน้ำสิงก่อนนะฮะอืม มา ก็คงเป็นน้ำธรรมดานะครับ ก็ น้ำทั่วไปอ่ะ ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วครับแบบน้ำทั่วไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมา กิน น้ำแพงกันนะฮะไปดูกันเลย เดี๋ยวเปิดฝาก่อน แค่เปิดฝาก็แบบยากแล้วอะ เดี๋ยวผมขอเปิดดีๆนะเดี๋ยวมันหกนะฮะเฮ้ยแม่งมีฟองด้วยว่ะ มาเดี๋ยวลองลองกินกันดูนะฮะ ไม่ต่างอะไรกันเลยว่ะ เฮ้ยจริงๆครับคือแบบมันไม่ต่าง มันไม่ต่างเลยมันจะอาจจะมีความซ่าเหมือนโซดาอยู่นิดเดียวจริงๆครับแต่ก็แบบ เดี๋ยวเอาใหม่ลอง อึกนึงนี่ประมาณสิบบาทนะเว้ย
Wow.
ก็อย่างเดียวที่ผมจับได้นะครับนั่นก็คือความลื่นของน้ำนะฮะเวลาที่เรากลืนเนี่ยเหมือนกับน้ำมันแบบเออ ไปในคอเลย ซึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาลองดูสีกันนะครับว่าสีของน้ำเนี่ยมันต่างกันไหมนะครับเพราะว่าผมกินเนี่ยมันแบบ มันไม่ต่างกันเลยเว้ยนะฮะเอาเทน้ำสิงมา เทมาครับผม เอาพอแล้ว โอ้โห นี่ก็เป็นแบบว่าหน้าน้ำหน้าตาของน้ำสิงนะครับ เออหน้าตาของน้ำนั่นแหละโอเคเดี๋ยวลองน้ำแพงนะฮะ นี่ครับมันมีแบบว่าฟองโซดานิดนึงนะครับเอาใหม่รอบหนึ่ง นี่พอแล้วพอแล้ว โหแก้วนี้นี่ประมาณกี่บาทสามสิบ สามสิบบาทนะฮะ โอเคเดี๋ยว เทียบเสียงก่อน <laughs> เอาจริงๆเนี่ยถ้าวางคู่กันนะครับมองไม่ออกเลยว่าอันไหนแพงอันไหนถูกกว่า มาเดี๋ยวเราให้ตากล้องกินดูอ่ะลองกินดู เป็นไงครับน้ำอึกละสิบบาท
รสชาติแม่งเหมือนโซดาสิงเลยว่ะ
<laughs> ใช่ครับมันเหมือนโซดาแบบมีมีโซดานิดนึงใช่ไหม
อืมอืม
มันลื่นกว่าปะ
เออเลื่อนดิ
ลื่นลื่นมากนะครับแบบเวลาเรากินเดี๋ยวกินรอบนึงนะฮะนี่น้ำสิงนะครับ เออน้ำสิงก็คือน้ำเปล่า <laughs> มากินน้ำแพง มันรู้สึกว่าให้ดีเทลของน้ำที่แตกต่างกันมากๆนะฮะผมเริ่มจับได้แล้ว คือน้ำสิงเนี่ยมันเหมือนกับ มีอนุมูลอิสระอะไรน้อยๆนะครับไม่รู้เหมือนกันแต่ไอ้น้ำเนี่ย เหมือนกับว่าน้ำมันมีน้ำหนักมากเลยครับซึ่งแบบเวลาเราอยู่ในป่าแล้วเนี่ยแบบเหมือนกับว่าน้ำมันแบบ มีโมเลกุลของแร่ธาตุเยอะมากนะฮะใช่ป่ะ
เออเออประมาณนั้น
เออประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งก็โอเคถือว่า ถ้าสมมติผมมีตังค์นะครับผมอาจจะซื้อกินนะครับแต่ อันนี้ผมมีตังค์ว่ะ ซึ่งอึกนึงเนี่ยประมาณห้าบาทถึงสิบบาทเลยนะครับ มาเสียตังค์ดีกว่า มา เออ ก็ ร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับหมดไปแล้วสำหรับเงินร้อยห้าสิบบาทของผมเมื่อกี้ กินไปแป๊บเดียวหมดเลย <laughs> ก็ถือว่า เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากนะครับเพราะว่าผมไม่ไม่เคยซื้อน้ำแพงขนาดนี้ในชีวิตนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปวิดีโอแบบว่าแนวการเปรียบเทียบแบบนี้นะฮะก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยว่าอยากให้ผมเนี่ยเปรียบเทียบอะไรกับอะไรต่อนะครับถือว่าเป็นซีรีส์ยาวๆไปเลยนะครับ วันนี้เนี่ย หมดแล้วนะครับสำหรับเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทของผมไปเลย ไม่ถึงสองถึงสามนาทีนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย